ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ใครโหลดแล้วนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ โหลดฟรีลงทะเบียนฟรี เรียนรู้ฟรีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายเพื่อนๆได้ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปใต้โปรไฟล์แล้วก็ไปจิ้ม 19 นาฬิกาเป็นการไลฟ์สดเราสมุดเอาปากกาไปจดเอาเคล็ดลับเอาเทคนิคนะคะแล้วก็เขาจะมีในกลุ่มถ้าใครต่อยอดธุรกิจนะมันจะมีกลุ่มสอนให้ฟรีทุกคนก็ไปจดแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเอานะคะทุกคนใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับแอปพลิเคชันที่ชื่อ ดรอปริช นะแอปช้อปปิ้งที่สามารถสร้างรายได้ สร้าง สิ่งมหัศจรรย์ให้กับตัวเองทุกวันนะคะเพียงแค่เรามีแอปมีลิงก์มีรหัสนี่แหละแล้วก็พาคนติดตั้งแอปใครก็ตามที่มีโทรศัพท์มือถือใครก็ตามที่มีสื่อโซเชียลนะคะพาตัวเองนะคะ มาอยู่ในช่อง ทางของการเปิดรับ ของรายได้ซึ่งเป็นมรดกทางออนไลน์ใครยังไม่มีมรดกทางออนไลน์นะคะยังไม่มีธุรกิจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมาทำต่อเนื่องนะมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราจะต้องปลูก ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะแล้วเจอกัน